ครับตอนนี้นะครับเด็กอนุบาลนะครับ เปลี่ยนโฉมนะครับใส่ชุดใหม่นะครับเด็กอนุบาล เป็นลายสก๊อตนะครับลายสก๊อต มีความรู้สึกไงครับ
ดีมากเลยค่ะ ได้มาเข้าแถว
ครับแต่วันแรกนะครับ
เปลี่ยนบรรยากาศ
ครับ ดีใจไหมครับได้มาเข้าแถวครับเด็กชายอะไรดี
วางเดินขึ้นมาทานแล้วนะคะที่ดื่มนมให้ไวจะลูกไม่คุย
เด็กชายเสกสรรเรียนอนุบาลเหรอครับ ดีใจได้ไหมครับได้เข้าแถว อ้าว ดีใจไหมครับได้เข้าแถววันแรกครับ
ค่ะเข้าแถววันแรกค่ะ เด็กๆ บ๊ายบาย เดินค่ะ เดินค่ะ
นะครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับ เด็กรับประทานนมนะครับ
น้องป.1 ดื่มนมใกล้เสร็จแล้ว
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วยเร็ว
นะคะ
สวัสดีค่ะด้วยยิ้ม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  ครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับเด็กอนุบาลหนึ่งอันนี้เป็นเด็กอนุบาลหนึ่งนะครับ
เจ้าหน้าที่
ใส่เสื้อลายสก๊อตนะครับลายสก๊อต
เมื่อรับนมแล้วนั่งลงไปแล้วดื่มให้เรียบร้อยค่ะไม่ยืนค่ะ
อันนี้นะครับคือ
เจ้าหน้าที่รับนมแจกนมเสร็จแล้วนั่งไปดื่มค่ะถ้าเจ้าหน้าที่แจกนมเสร็จเดินมาดื่มแล้วหมดแสดงว่าคนที่นั่งอยู่ก็หมดแล้วเพราะเจ้าหน้าที่มาทานทีหลัง
เป็นเด็ก สวัสดีค่ะสิ สวัสดีค่ะ
นะคะถือว่าเก็บได้ นะคะเจ้าหน้าที่เมื่อแจกเสร็จแล้วตัวเองก็นั่งดื่มเมื่อดื่มหมดแสดงว่าในแถวคนเสร็จแล้ว เพราะได้ทานก่อน
ยิ้มด้วยยิ้มใส่กล้อง
นะคะเราจะได้เดินเก็บโดยไม่มีการเสียเวลานะคะ
ครับวันนี้วัน เข้าแถววันแรกดีใจไหมครับ สวัสดีด้วย
นี่คือจอมอะจอมจนเสื้อ
ครับมีโก้ด้วยนะครับผมโก้นะครับ
แล้วมีผมโก้นะมองกล้องกับผมโก้
ผมโก้หันมองกล้องแล้ว
เดียว
ครับนี่คือนะครับบรรยากาศนะครับเด็กอนุบาลนะครับ
เจ้าหน้าที่คนไหนดื่มเสร็จแล้วนะคะนักเรียนเดินเก็บได้เลยนะคะ
เข้าแถววันแรกนะครับวันนี้อนุบาลเปลี่ยนผมใหม่นะครับ
น้องป .1 ป .2 รอแค่นิดนึงส่วนเด็กโตเจ้าหน้าที่ก็แจกเสร็จ
ใส่เสื้อลุคใหม่นะครับลุคใหม่นะครับ
เดินนั่งดื่มหมดให้เก็บได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ